นะวันนี้จะมาทำปังชุ่ย และเนื่องจากคาเฟ่ของเราเป็นคาเฟ่อัตคัดไม่มีหรอกค่ะไอ้เครื่องทำบิงซงบิงซูนะคะเน้นสไตล์ดั้งเดิมแบบขนมพื้นบ้านมึงก็เคาะวนไปสู่ได้แล้วนะ <laughs> เรียกว่าเศษน้ำแข็งดีกว่าไหมแน่นอนนะคะว่าชามนี้ทำด้วยใจอนามัยที่ถูกลืม พอเราปั้นน้ำแข็งได้ทรงที่ยอดเยี่ยมแล้ว ก็จะมาเริ่มขั้นตอนในการตกแต่งกันชาไทยของเราเป็นสูตรที่ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากถึงขั้นว่าจะต้องเดินตากแดดออกไปหน้าปากซอย จากนั้นก็เดินกลับบ้านมาแช่ตู้เย็น <laughs> นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะสำหรับชาไทยสูตรนี้เพิ่มความหวานฉ่ำด้วยนมข้นและขนมปังสูตรพิเศษที่แกะออกมาจากถุงส่วนวิปครีมนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวมึงคิดดีๆนะ เลี่ยงความเสี่ยงเถอะค่ะบีบข้างๆไปก่อนถ้าข้างไหนบีบไม่สวยก็แนะนำให้เก็บงานไปก่อนไฮไลท์สุดท้ายนะคะ ที่จะมาช่วยทำให้ปังชุ่ยของเรามีรสชาติที่กรุบกรอบโคโลอร่อยมากมึงเปล่าๆก็อร่อยแนะนำว่าก่อนจะเสิร์ฟให้ไปเอาเข้าเวฟก่อน
แหลก แหน
สิบเอ็ด วินาทีนั้นก็เอาน้องมาเขย่าเขย่าบางครั้งก็คือปัจจุบันสั่งกินเป็นลังแล้วคลิปนี้ขอเอามาโรยที่ปังชุ่ยของเราก่อน
จาก ความ แต่
สูตรนี้ลูกค้าสามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นน้ำแข็งค่ะ และนอกเหนือจากน้ำแข็งก็คือชาไทยนี่แหละ กูลองงงยิ่งนานมันยิ่ง